ปล่อยให้ติดลมบนเลย
ใช่ตากล้องจัดไป
อุ้ย
Sorry ass DJ.
อยู่ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนว่าวพิเศษตัวใหญ่สุดตัวทุกคน นี่ว่าวบางนับแต่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้คือค่อยรอคลิปหน้า อ่าเพราะว่าตอนนี้มันหยาบทุกคน เดี๋ยวเรามาขึ้นตัวนี้กันก่อน มาดูกันว่า ให้บังฟูอัดถือเดี๋ยวรอว่าไหวไหม
เอาโล แล้วแล้ว
ผมขอถือ
น้องหลับเนาะ
ผมขอถือ
เออ ต้องลองไงต้องลอง เดี๋ยวก็รู้ว่าไหวไม่ไหวน้อยนี่บางพอลองแล้วตัวนี้
ลอยแล้ว เกือบ
เรามา test
ไม่อ่านไม่
ลอย
ว่า
อ่าน
ว่าวผีเสื้อจะพาเครื่องลอยไหมเนาะโอเคไหม
ผมไม่อ่านมันใหญ่
พากี้กังนี่ผม
ใหญ่
อืม
ลอย
ขนาดนั้น
ต้องต้องต้องหานเลย
มาดูกันพาลอยไหม
ต้องหานเลยลูกพี่ดูดิ
หลังดูบางเหยียดคือ
ดูดิ
โอ้
เชือกมายังอ่ะตัวใหญ่
บนเชือกเชือกไอ้นู้นเลยเชือกเชือกน้ำมัน
ร้อนจัง
ไม่รู้ผมอีลอยไหมทุกคน
ได้สั่งเชือกไอ้นี้มาเลยอืมอ่าแม่งหลุดไปแล้วลุงนาบ
ดูกันว่าผมจะลอยหรือไม่
ทำไมอ่ะ
เพื่อเรียน
มันพลิกเหรอหรือว่าหลุด
ไม่ มันมันยืดนะมันดังไหมไม่ดังนะ
ไม่ดังนะ
แต่เพิ่งนับไปเพราะว่ามันไม่ดังอยู่แล้วขึ้นข้างบน
คุณถ่ายว่านะ
เพราะว่าเพราะว่ามันในนู้นฮะ
ถ่ายว่า
โอเค เพราะว่ามัน มันไม่ดัง
ติดลมบนยิ่งหนักกว่ามึงหยัด
พลิกน้องหนับเนาะ ดังมึงหนับเออพอขึ้นนั้น
ติดลมบน
มันจะเราไปล้างนะนะ
มันดังเหรอ
ดังมึงเห็นเคยทำแล้วไป
ติดลมบนก็ยิ่งหนัก
เออวิ่งไง ลมเดินไหมมึงหนับ
ปืนวางตอน
ลมเดินหรือว่าลมวิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่วาง
ขึ้นไปยืนบัวควนเริ่มหนับ
ปืนวางตอนที่วางนั้นนักไหมไม่ย้อนนี่
ตากล้องถ่ายเห็นไหม
ไม่นัก
ตากล้องถ่ายเห็นไหมตากล้อง
เห็น
ซูมเลย
แต่ว่าลมมือไปไหนมึงนะเออ
ตายโหงเลยนะครับ
ตีลังกาผ่านโยงเลยทุกคน
มาดูตอนขึ้นกันนะครับ
ไม่รู้อีตีลังกาไหม
มึงนับแต่งไงตุ้ง
อ่ะ
ไม่ใช่รู้ตีลังกาไหมทุกคน
พร้อมไหมยังลมไหมมึงนับว่า
ไม่ยัง รู้รู้ตีลังกาเลย ลงมานิดนึงมึงอย่าไม่รู้หมุนติ้วติ้วติ้ว
พร้อมไหมออกมาแล้วเปรี้ยมเปรี้ยม
เอ้าเอกไม่ดังเลย
บางทีแตกไม่ดังเลย
ไม่แข็งเลยนะ
เออ
มาแล้วไอ้เฟือดถือแล้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจะเย็นมึงรีบ
ว
ไม่อ่าน
เอามาใช้มาแล้วเดี๋ยวถือ
ใจเย็นลูกพี่มึงรีบ
ไปได้ไปได้
ไม่รู้ผมอีลอยไหมทุกคน ดูกันเร็ว
ผมไม่ลอยแน่
ใจเย็นลูกพี่มึงรีบ
ดูนู่น
โอ
ให้มันเผ็ดไป้เลยวันนี้อะ
ดู ให้สายดูละเอียดให้สายทุกคน
ใช่ ดูดู
ดูว่าว
ลุงแอดสายทุกคนดู
ดู
ดูก่อน
อ้าวว้าวว้าวว้าวหาย
ดูสิ
มันมันมันไปหาลมมันไปหาลม
นั่นไง นั่นไง
หา
ไป
อยู่ไหน
ลง
หาลม
อยู่นู่นเร็วไม่ได้ยินเสียงแอ้งเลย
ใช่ไม่ได้ยิน
นั่นน่ะลง
เพราะมันไปหาลม
ไหนว่าวอยู่นู่น
มันไปหาลมอยู่ทุกคน มันไปหาลมอยู่ทุกคน
ไปเลยหาลงฝั่งนู้น
ใช่ใช่ลมไปฝั่งนู้นไหม
เอามาแล้วมาแล้ว
มึงอัดเอาพื้อ
รอ
อัดเอาพื้อ
ไหนไหน
อาร์ตอาร์ตเอาดี
แองไม่ดังเลย
เดี๋ยวก็ดัง
ลมมาแต่แองไม่ดัง
เดี๋ยวก็ดัง
ไม่แข่งกันนะ
เออเดี๋ยวก็ดังใจเย็นไว้
หนักไหมบางเหยียด
มึงอย่าเล่นขึ้นแน่นอน เดี๋ยวใจเย็นอันติดลมก่อนตอนนี้มัน
ติดลมยาก
เออ เดี๋ยวใจเย็นไม่ต้องรีบ โอเค โอเค
ติดลมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไม่ต้องรีบไปรุ่น
โอ้
ให้มันเข้าหลบลมของเทก่อน เออ รู้เรื่องนี่เดี๋ยว บอกเลยว่าตอนนี้
มึงเรียนตั้งตัวไหนก็ขึ้นหมดเลยเนาะ
ขึ้นหมด
สุดยอดเลย
ที่หิดเดียวนี่เนาะ
อืม
ก็ต้องเลี้ยงมึงมาก
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้วิ่งเป็นกิโลอ่ะ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้น
หรอเงียดวิ่งที่บ้านเหรอเนาะ
ใช่ นั่นเลยว่าสุดยอดเลย
อืม มันมีสูตรทุกคนมึงเงียดสูตรจริงเป้งผ่านไหมตากล้อง
วาน
อย่าเดี๋ยวให้ติดลมก่อนตากล้องมาดู
อย่าก่อน
เออ ติดลมแล้วตากล้องนังอาร์คแน่
อ้ามารู้แล้วโอ้โห
โอ้โห
โว้แม่เหล็กนะครับ
ติดลมแน่ตากล้องเดี๋ยวพอติดลมอะไร
เบอร์สี่เล่นเลยอ่ะ
โอ้ตากล้อง
ว่าคุณว่าเอาสีอะไรอ่ะ
ฮะ
ว่าเอาสีอะไรดี
แดงเขียว เอ้ยไม่ใช่น้ำเงินเขียว
นั่นไง
น้ำเงินเขียวนะ ที่อ่อนมันน้ำเงินเขียว
มาแล้วตากล้องเออตากล้องมาดูเงียดปล่อยโลปล่อยเชือกกัน
ไหน
โอ้โหตากล้องดูกัน
มาดูการให้
ดูกันให้สายนะทุกคนดูกันให้สาย
ให้สาย เอาเลย
เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมันโดนลมทาง
เอามาเล่นไปเก็บ
อากอนนะกล้อง
โอ้ย
ให้มันโดนลมทางอากอนนะกล้อง
ว้าวโดนโดนลมจริงนะ
พลิกพลิกทุกคนมันพลิก
ไม่ใช่พริกทุกคนมันมันลีลา
มันไม่โดน
ลีลากันชก
ลีลาการไม่โดนลม
ชกมวย ว้าว
ว่ามันจะเข้าตัวใหญ่
มิสเตอร์แก้วไหมครับ
ดูขอสีเล่นลูกแก้ว
โอ้โหตากล้องเออ
อ่าทำไมแล้วมัน
ลีลาโดนไม่ลง
เย้โลกน้ำเงินดีกว่าได้เวอร์
ลมไปไหนหมดไม่รู้ตากล้องเออโอ้โหทุกคนมึงเห็นโดนเลยล่ะโดนลมได้นานเลยล่ะทุกคน ตากล้องลมไม่มีไม่หยอกอ่ะ
ลมมัน ชักลงก่อน
บังหน้า
ว่า
ลมร้อน
ว้าย
ลมมั่ว ลูกแก้วนี้ก็
ปัง
ลมร้อนมั้งนะเบอร์
ลมไม่มีแล้วเหรอว่าบางเอียดว่าลมไม่มีแล้ว
ทำไมน่ะ
นั่นน่ะ
เรียบร้อยทุกคนทำไปทำมาไม่ได้ปล่อยถึงลมบนลาว
ดูสิจะถึงมือไหม
อืม
จักถึงมือไหม
แต่ก็มาถึงมือไหม
น่าจะถึงอะ
ถึงเหรอ
น่าจะเครียดบ้านเพื่อน
อื้อหือตัวใหญ่วันนี้ชักยากอะไรตะก้องเออ่
ดึงแค แค่แค่ถึงมือรู้พางเยือกขาด
จะขาดได้อ่ะ
ไม่ขาดหรอก สายเบอร์อะไรนี่บางเหยียด
เบอร์เบอร์ที่ยี่สิบล้าน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอัน
ตายโหงแล้วเนี่ย
มันบินเลยทุกคน
ดูเองเองขยับเลย
ได้เออบางเอียด
เองขยับ เองซ้าย
ปล่อยตากล้อง
ใช่
ขวาเลย
ไปก่อนทำไมมันไม่มีเลยอ๋อ
นี่ยังไงทำอยู่ของน่ะ
อยู่ต้นมะพร้าวดู
อืมนั่น
ใช่ลมไปอยู่ต้นไม้หมด
อ่านั่นน่ะมาแล้วมาแล้ว
ลมกำลังมามึงมึงหนาบางเงียกำลังเลี้ยงอยู่มึงเงียกำลังเลี้ยงอยู่เนี่ย
นั่นน่ะมาแล้วมา
เออมาเลย
มาแล้วมึงเหยียดลม
ใช่มึงเงียกำลังเลี้ยงอยู่มึงอัด
แก่งบางเอียด
มาแล้วมาแล้ว
อืม
สู้กับลมเลยอ่ะ
ใช่
แข่งขันกับลมอ่ะ
เฮ้ยมันอย่าไปอย่าไป
นี่ไม่ใช่แข่งขันกับว่าวนะ แข่งขันกับลมนะ
ใช่ เราต้องปล่อยให้ดีอย่าให้ว่าวตกด้วยเห็นไหมเราเอาว่าวหลบมาแล้วเราก็ให้มันหลบขึ้นเราไปไม่ได้แล้วนะ
เออไออย่างนั้นนะเอายังไงอ่ะโอ้
นี่ตรงนี้แหละ
ว้า
นี่แหละ
ไม่ธรรมดาเว้ย
ดูไปลูก เอออันนี้
ว้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็น
สายบางเอียดด้วยสายบางเอียดดูวิธีในการเล่นอ่ะ อืมว่าบางเอียดเล่นยังไง เวลาลมไม่มีน้องๆ
วาย
ถ้าลมไม่มีมาชักที่บ้านบางเอียดนะเพราะว่าลมมันอยู่บ้านบางเอียด
โอ้ ได้นั่นไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มังเอียดเรียบร้อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มันแค่ลาย มันแค่ขอรอเชิง
อะไรอ่ะเมื่อกี้
มันแค่รอเชิง มันแค่รอเชิง
อืมถ้าเป็นผมเรียบร้อยหลังคาบ้านนั้น
โอเคนะพี่ครับว่าโอเคทุกคนมาพร้อมมันให้สายแต่ก็
เกือบ
อ้าวตากล้องเลย
ดูการได้สาวอุ้ย
เอาลูกเอานั่งดู เดี๋ยวตากล้อง
มาเร็วติดลมยัง ติดลมแล้ว
ผมก็ไม่รู้นะ
เสียงก็ยังไม่มาเสียงแอง
หัว บางเอียดเล่น
มีเองด้วยเด็กๆเนาะ
อืมแต่ว่าแองไม่ดัง
ใช่ตอนตกอะ
ปล่อยไว้ติดลมบนเลย
ใช่แต่ก็จัดไป
อุ้ย เสียง
เอาเนาะ
อู้
ทุกคนดู
ไหนผมขอถือหน่อยมันจะหนักสักแค่
อู้
ใจเย็นลูกพี่ เดี๋ยวให้ติดลมก่อนลูกพี่
ได้
เดี๋ยวผมไม่ถือทั้งวันเลย
ดูว่าว
ได้ ได้หมดอ่ะ
อุ้ย
เมื่อกี้ลมมันหลอกเราทุกคนแต่ดีบางเหตุใช้วิชาตึงแห้งมันเยไงเมื่อกี้คุณยังเหตุเลี้ยงมันอยู่ เลี้ยงด้วยน้ำกาแฟ
ชาเย็น
ดูฟะอ่าฟองซีกินชาเย็นสองแก้วแล้ว
อื้อหือ โอ้โหพาไปวัดตาเร็วสงสารบังวัดตาไปเร็ว
ชาเย็น
ทำไมไม่เมื่อกี้ไม่แวะบ้านอะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนั้น
เปิดสายหมดเกียร์ตาย
ดูว่าว
ได้จัดไปลูกพี่
หง
ดูว่าว
โอ้โหโดนแล้วทุกคน
อุ้ย ไกลมาก
ไม่โดนเลยนะ
โดนแล้วทุกคน โดนแล้วทุกคน
ห้าล้านเมตร
โดนแล้วร้านไม่เลยเหรอ
โอ้ เสียงระเบิด
อ๋อไปแทงของเพื่อนแล้วทำไม
ไม่รู้อยากอยากให้มันแทงอ่ะ
ไม่ใช่ แทงน้ำเข้าไปของเพื่อนนะมัน
แทงเปล่า
น้ำนี่ของเพื่อนเขา
อ้าว
อ่า เรียบร้อย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
สี่โมงเลย
โอ้โหโอ้โห
ทำไมเร็ว
โดนไหม
ฮ่า
โดนไหม
โดน
โดนไหม
โดนไม่โดนโดน
โดนไหม โดนไม่โดน
ไม่โดน
นี่ตากล้องดูนี่ดูนะดูเช็คว่าโดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
รู้ขดจัก
ดูนะโดนไม่โดนนะ
หลุด โดน
ดูนะโดนไม่โดนนะ ดูนะดูนะดูไม่โดนนะดูนะหนึ่งดอง
โอ้ย หมุนติ้วๆเลย
อือหือ
ตายจากด้านหลังมันเหยียด
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ติดลมบน ฮะถ่ายจากด้านหลังเลยไหม
ด้านหลัง ใช่
จัดไป
ได้มองเห็นว่าวเห็นทั้งคนเห็นทั้งว่าว
เห็นกันเลยใช่ไหมเห็นทั้งคนหลังเลยนะเราดูเอาดูให้ลมบนมันขึ้นนี่ทุกคนเออแต่ตอนนี้มันกำลังตีลังกาลมล่างอยู่ทุกคน
ชื่นหมา
โอเคเป็นพร้อม
เย็นพร้อมไม่โดน
ข้างล่างนี้ฮะ โอ้โอ้ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ไม่โดนทีไม่โดนทีนะ
ดูแล้วดูแล้วโอ้โหดูแล้ว
นายขอถือหน่อย
เดี๋ยวลูกพี่
ไปหุงมา
ไม่ต้องกลัวโดนมั่งไงโดนมั่งอยู่อะไรไม่รู้
เฉียวอย่างนั้น
ควันควันควัน
ไม่ฟันแต่ว่าพาหลอยเนาะเหมือนว่าควายตัวนี้เนาะเชือกเกือบตึงเลยทุกคนเลยมันเริ่มลีลาใส่บางอย่างแล้วนะ
เฉียวเหมือนว่าวควายเลย นั่นไง นั่นไง
เห็นไหม
นั่นไง นั่นไง
เออลมหลอกเห็นไหมทุกคน
นั่นไง
ลมหลอกให้เรา
อืม
ตากล้อง
ลมลมมั่วแล้ว
ลมหลอกให้เราข้างหน้า
เรียบอุ้ย
ตายหงเลย
ข้างหน้าลมหลอกให้เราข้างหน้า
ดูรูปิกเหมือนว่าวงเดือนนั่นเหรอ
ไม่พลิกไม่พลิกตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มันกินลมแรง
ต้องใช้ลมลมแข็งเพราะก้านไฟ
มัน มันเป็นไผ่ทุกคนตัวนี้หล่อนี่ขนาดปล่อยไปแปดสิบเข็ดแล้วมึงหนับ
อ๋อเหรอ
ยังไม่ติดลมดี
อืม
แปดสิบเข็ดแล้ว
มันลงไม่รู้มันลงไปไหนมันหลับนู่น
ไปเที่ยว
เอ้าทำไมไปฝั่งนู้นอะ
อันนี้
ลมมันไปฝั่งนั้นแล้ว
เดี๋ยวก็เลยเหนื่อยเลยทุกคน
ขวดตา
อืม
เชือกเต็มพื้นหมดแล้ว
จริงๆมาเที่ยวบ้านเราอะตัวนี้เนี่ยตรงมือมึงเห็นเป็นด่างหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวมึงจัดการเอง
มาแล้วเหรอ
มาแล้วตากล้อง
ปล่อยให้ตายไปเลยครับ
โดนบ้างไหมโดนบ้างเนาะตากล้องเนาะ ดูทุกคนดูดูหลอกมันเอียดทุกคนเลย
ดูลีลาของมันนะคะ
ใช่แล้วทำยังไงดีตากล้องตากล้องเหนื่อยยังไม่ต้องกลัวมึงเห็นไม่เหนื่อยทีตากล้อง
เอาลงเลย อืม
อืม
ทำไมเร็วอ่ะเมื่อกี้
มันมันจะโชว์ตึงไงตากล้องโอ้โหตากล้อง
เหยียดบ่อยใจเร็วๆเลย
ไม่ได้นั่น
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะมันจะดำใส่เหรอ
อ่าเอ็งยี
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเงินแต่งได้นะน่ะเห็นไหมตรงหลบแล้ว
มันรำอยู่มันรำ
ยังดี
อันนั้นตรงหลบแล้ว
มันลีลาการรำ
ยัง
อ่ะฮึบ
ยังดี
นั่นน่ะ
อันนั้นตรงไหมตรงไหม
มันปั้นโรตีอยู่มั้ง
ฮะวาวตรงไหม
ตรง
เออเงียแต่งได้ไหมแต่งให้มันตรงบนบนนู้นเลยไหมไหนทุกคนลม
เอ็งไม่ได้ยินเลย
ลมเอ้ยได้ยินพื้นลมไม่มี
ลมหลอกแล้ว
ลมหลอกทุกคน ดูมันหลอกบังเอียดทุกคนดู
ดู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 
ตกลงนี่เราจะสาวขึ้นเราจะปล่อยเราลมบนไม่มีมั้งนะเบอร์
หลอกบางอย่างแล้ว
มันหลอกบังเอียดได้ชัดทำไมพื้อยังไงจะเลี้ยงชายเย็นมัน เดี๋ยวพอมันได้กินชายเย็นเดี๋ยวมันก็ลอยกี่นาทีแล้วตากล้อง
สิบสอง
เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวให้ดู เห็นดูตากล้องแล้วผมก็ปิดตัวเอาเงี้ยก่อน
ไปเลย
หน่วย
เริ่ม
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 80 ปีเราติดได้เท่านี้เลย สวยไหมทุกคน สวยไม่สวยลองกดหัวใจกดหนึ่งกดสองกดสามไม่ไม่เงียบได้เดี๋ยวมันจะติดหัวติดหัวเรื่องอะไรเรื่องของมึงเงียไม่เอาทำนะว่าเงียชักขี้แตกอัดยับขี้แตกโอเค เดี๋ยวเราก็ไปรอชมคลิปหน้ากันเราจะไปลองกันนั่นเองว่าว่าผมจะขึ้นบางเปียบางชิ้นแค่ไหนบอกแล้วนี่สวย
ติด
จับ
ติดแดง